สวัสดีครับ สวัสดีชาวราศีกันย์ และสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ ทุกทุกท่านด้วยนะครับ เรียนรู้ดูไพ่นะครับ อ่านความคิดอ่านความรู้สึกนะครับ ความรักของคุณเป็นอย่างไร ราศีกันย์เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะครับ ว่าความรักคุณต้องพบเจอกับเรื่องใดบ้าง ผมเป็นตัวแทนจับไพ่นะครับ ผมหยิบเลือก สี่ใบในการอ่านนะครับ เป็นขออนุญาตเป็นตัวแทนไพ่มา โอเค ได้แล้วนะอ่านักเรียนนักศึกษาคนที่กำลังเรียนอยู่ หรือคนที่เรียนไปแล้วเอาเรามาดูกัน ใครมีโพยเปิดโพย ใครจดอะไรไว้เอามากางตำรามาดูกันนะครับ ความรักของราศีกันย์เป็นอย่างไรเอานักเรียนนักศึกษาเรามาดูกันใบที่หนึ่งนะครับ อย่าลืมนะใบที่หนึ่งมีอิทธิพลมากที่สุด ตอบคำถามเราต้องให้น้ำหนัก ไปที่ใบที่หนึ่ง ใบที่หนึ่ง ไพ่บอกว่าสี่ดาบ อือหือ อือหืออะไร มันเหมือนกับราศีสิงห์ที่ผ่านมา สิงห์เมื่อกี้ก็เปิดใบแรกได้สี่ดาบ เพิ่งพัก ราศีกันย์ก็เพิ่งอกหักมาเหมือนกันเหรอ เพราะว่าก่อนหน้านี้ หน้าก่อนหน้าสี่ดาบ คือสามดาบอกหักผิดหวังเสียใจตอนนี้ถึงขั้นบำบัดเยียวยากำลังพักรักษาตัว พักรักษาใจกำลังทบทวนถึงเรื่องราวสิ่งที่ผ่านมา อ่ะ keyword อยู่ประมาณนี้นะ หยุดพักทบทวน อ่า กำลังนึกถึงเรื่องที่ผ่านมากำลังเยียวยารักษาใจ บาดเจ็บมาเพิ่งจะมาพักรักษาหัวใจ แน่นอนมันมีเรื่องของการที่ว่าเราเพิ่งผ่านความ เจ็บปวด เพิ่งผ่านความเสียใจสี่ดาบกำลังพักฟื้นตัว ทีนี้เรามาดูใบที่สองกันว่าใบที่สองจะ บอกอะไรกับใบที่หนึ่ง ใบที่สองจะขยายใบที่หนึ่ง ว่าด้วยโอ้โหเพิ่งเลิกแบบกระทันหันเลยนะนะ เพิ่งเลิกมามามาเลยใช่ไหม หยุดพักก่อนเพราะว่าอะไรเพิ่งเลิกเพิ่งมีเรื่องเหตุเพิ่งมาทะเลาะกัน The Tower จริงๆแล้วไพ่ The Tower อย่างนี้ The Tower คืออะไรรู้ไหมมันจบกันไปตั้งนานแล้ว The Tower คือการปรับปรุงแก้ไข พัฒนาเอาใจใส่เพราะก่อนหน้านี้ก่อนหน้า Tower คือ Devil รักมากห่วงมากใช่ไหม เออก่อน Devil ก็คือ Temperance ก่อน Temperance ก็คือ Death เพิ่งผ่านการเลิกลามาแต่เราก็ยังฝังจิตฝังใจ อ่ะเดี๋ยวเราราศีกันเรามาย้อนทบทวนดูไพ่ Tower Tower อยู่หลังสี่ดาบ พักรักษากายรักษาใจเพราะผ่านการบอบช้ำมา The Tower ผ่านการ เพิ่งผ่าน ความเสียใจมาและตอนนี้ ตอนนี้นะกำลัง ปรับปรุงแก้ไข คือพัดคือ Tower ต้องเอาใจใส่เพราะว่ามันพัง เราต้องเริ่มสร้างใหม่ใช่ไหมก่อนมาเป็น Tower ย้อนกลับไป มันเพิ่งมีการชีวิตความรักมันเริ่มมีการเปลี่ยนแปลง ใช่ไหม พอมันเปลี่ยนแปลงทีนี้เสร็จปุ๊บ เราก็ยัง เรายังไม่เปลี่ยนตัวเองไงเราก็ยังเป็นตัวเราแบบเดิม แล้วเราก็ไป เขาเรียกว่าอะไร ไปหมายมั่นไปยึดติดกับความรัก ไม่เอาไม่เลิกไม่ออกไม่อะไรยังฟูมฟาย ไม่เปลี่ยนตัวเองไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วสุดท้าย The Tower ฟ้าผ่าเปี้ยงลงมา เลิกก็เลิกจบก็จบพังก็พัง แต่จริงๆแล้ว The Tower ความหมายมันไม่ได้ แรงขนาดนั้นนะนักเรียนนักศึกษานะถ้า The Tower อยู่ใบแรกโอเค พึ่งอกหักพึ่งเลิกลาพึ่งผ่านความเจ็บปวดแต่ The Tower นักเรียนนักศึกษาครับ The Tower มาอยู่หลังสี่ดาบ เพราะฉะนั้นความรุนแรงมันเปลี่ยนไปแล้วสถานการณ์ความรุนแรงมันเปลี่ยนไปสถานการณ์ปัจจุบันคือสี่ดาบพักคิดถึงพักทบทวนเรื่องราวใช่ไหม ใบที่สองขยายใบที่หนึ่งคือ คิดทบทวนเนี่ยคิดว่าจะปรับปรุง เปลี่ยนแปลงเริ่มต้นใหม่ โอเคไหมเพราะฉะนั้นสองใบเนี้ยเราก็สามารถพยากรณ์ได้ว่าราศีกันคุณกำลังคิดถึงความรักครั้งเก่าและพร้อมที่จะปรับปรุงพัฒนากับรักครั้งใหม่ คือมันตอนนี้มันผ่านช่วงระทมทุกข์เจ็บปวดมาแล้วกำลังอยู่ในช่วงของพักฟื้น หาข้อดีหาข้อเสีย กำลังฟู จะเรียกว่าฟูไหมกำลังทำจิตใจให้มันบิ้วบิ้วบิ้วขึ้นมาว่าเออเราผ่านตรงนั้นไปแล้วนะมันเป็น ประสบการณ์การเรียนรู้นะ The Tower เรารู้ว่าถ้าเราสร้างหอคอยมาแล้ว มันไม่ถูกมันไม่เหมาะสมมันเต็มไปด้วยสิ่งที่มันไม่ดีไม่งาม มันผ่านแต่เรื่องราวไม่ดีนะหอคอยมันก็พัง เพราะเราสร้างไม่ได้มาตรฐาน เราผิดเอง ใช่ไหม โทษก็ต้องโทษตัวเราเองที่เราไปเลือกหอคอยอันนี้มันไม่มั่นคงมันไม่เสถียรแต่เราคิดว่าอันนี้แหละเหมาะที่จะเป็นที่อยู่ของเราสุดท้ายแล้วฟ้าผ่า สาเหตุที่ฟ้าผ่าเพราะอะไรไหมนักเรียนนักศึกษา หอคอยแต่เดิมมันก็ไม่ใช่ของเราตั้งแต่แรก เราไปยึดมั่นไปถือมั่นไปยึดติดว่านี่คือหอคอยที่เราสร้างขึ้นมา แต่หารู้ไหมว่า ความไม่แน่นอนคือสิ่งที่แน่นอนไง เราหลงกับความรักไปยึดติดกับความรักคิดว่าบ้านหลังนี้หอคอยแห่งนี้มันจะเปลี่ยนแปลงความรักของเราได้ซึ่งมันไม่ใช่ หอคอยที่เราสร้างมามันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ทุกสิ่งทุกอย่าง อ่าจำไว้นะว่ามันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้หอคอยก็คือหอคอย ถึงเวลามันไม่ดีไม่งามมันไม่แข็งแรงมันก็พังมันก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาถ้าเราเข้าใจในธรรมชาติ ถ้าเราไม่ไปยึดติดพังก็เริ่มใหม่แต่ก่อนเริ่มใหม่เนี่ยเราก็ต้องดูดีๆนะ สำรวจหอคอยให้ดีๆนะ บ้านหลังใหม่เราดูดีๆนะหัวใจเราดูให้ดีๆนะ เห็นไหม โอเคเรามาดูใบที่สามกัน ใบที่สามขยาย Tower คืออะไร นี่ไง นักเรียนนักศึกษา ไม่ได้ผมไม่ได้เรียงไพ่ไม่ได้อะไรนะหยิบมาสุ่มๆสุ่มๆนะก็ไพ่บอกมาอย่างนี้ไง The Tower คือพัฒนาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงจุดจุดนี้มันไม่เหมาะแล้ว เราก้าวเดินต่อไปเราต้องก้าวไปให้ไกลกว่านี้ไง โอเคล่ะผ่านศึกความผ่านความรักที่มันเจ็บช้ำน้ำใจที่มันอะไรต่างๆนานาสี่ดาบ Tower มันเป็นการทบทวนเรื่องหลังแล้วก็เป็นการปรับปรุงพัฒนา แล้วราศีกันย์คุณเองก็ ตระหนักรู้รู้แล้วเข้าใจแล้วว่าอ๋อไอ้ที่เราอยู่ตรงนี้นะ มันไม่ใช่มันไม่ใช่ที่ของเรามันไม่เหมาะไม่ควรเราควรจะต้องเดินออกจากจุดจุดนี้นะ move on ไงสามไม้ มองไปจุดไกลๆเออเราต้องแสวงหา เราต้องออกเดินทางตรงเนี้ยมันไม่เหมาะแล้วเราไปหาดับหน้าไปตายดับหน้า ไปหาความรักใหม่ที่มันดีกว่าข้างหน้า ไพ่บอกแบบนี้เพราะฉะนั้นราศีกันย์คุณกำลังก้าวสู่ความเป็นตัวของตัวใหม่ เป็นตัวเองใหม่ ทุกอย่างสี่ดาบมันเป็นอดีตไปแล้วมันเป็นความหลังไปแล้ว The Tower คุณได้ปรับปรุงแล้วคุณเรียนรู้และเข้าใจว่าโครงสร้างเนี้ย มันไม่เหมาะกับชีวิตของคุณคุณกำลังปรับเปลี่ยนหาโครงสร้างใหม่ เรียนรู้และเข้าใจนี่ไง The Tower สามไม้ พลังที่ดีที่สุดคือพลังจากใจตัวเราเองพลังแห่งการรู้จริงไงรู้แจ้งเห็นจริง ยอมรับความเป็นจริงแล้วก็เตรียมออกเดินทางเดินทางอะไรการเดินทางของหัวใจไง มันต้องเจอใครสักคนมันต้อง ถ้าเราอยู่เฉยๆอยู่แต่สี่ดาบถ้าสี่ดาบไม่ไปไหนอยู่แต่หอคอยที่มันพังที่มันรกร้าง เรายังอยู่ที่เดิมถามว่าจะมีใครมาเจอเราไหม แล้วสภาพเราสภาพเราจะเป็นยังไงใช่ไหมนักเรียนนักศึกษาเราต้องเข้าใจธรรมชาติตรงนี้ก่อนเราก็เลยสามไม้ไงเริ่มต้นที่จะการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงตัวเราเอง แต่ถ้าถ้าเราจะเอาแบบ step แรกๆ step step เริ่มต้นโอเคแหละ เราก็จะพยากรณ์ด้วยว่าเอานี้นะเดี๋ยวเราจะพยากรณ์แบบ step แบบ ง่ายๆนะ basic basic ก็คือสี่ดาบ Tower สามไม้อะ เออบอกว่าความรักครั้งนี้ของคุณพังแล้วแหละเพราะว่ามันมีมือที่สามเข้ามาแทรกแซง เห็นไหมโหแต่เวลาคนพยากรณ์คนรับฟังพยากรณ์มันยิ่งเจ็บจี๊ด ใช่ป่ะมันเจ็บจี๊ดรู้ทั้งรู้แล้วหมอแล้วนักพยากรณ์มาซ้ำอีกโอ้โห มันแน่แล้วมันใช่แล้วมันชัวร์แล้วมีมือที่สามแน่นอนอย่างเงี้ย แต่แต่เราเอาใหม่ เรามองให้ลึกไปกว่านี้ว่า เราให้ลูกดวงลูกค้าเรานะ เข้าใจในตัวเรามากขึ้นให้ยอมรับสภาพว่าเออถ้าเราไม่พัฒนาเขาก็มีคนอื่น ถูกป่ะเรามัวแต่นอนเรามัวแต่กินเรามัวแต่ไม่สนใจตัวเองไม่ได้ออกกำลังกายไม่ได้แต่งตัวให้มันสวยๆงาม ใครมันจะอยู่กับเราได้ใช่ป่ะหอคอยมันก็พัง เออเราก็ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองดูให้มันดีๆดูให้น่าค้นหาดูให้น่าท้าทาย ใช่ป่ะเป็นของใหม่อยู่เสมอ ไม่ใช่เอามีแฟนแล้วก็แล้วกันไปแล้วก็ทำตัวมันปกตินี่คือนิสัยฉันรับได้ก็รับรับไม่ได้ก็ไปซึ่งจริงๆมันไม่ใช่ The Tower นะในความหมายของ Tower คือคุณต้องพับปรับปรุงพัฒนาอยู่เสมอถ้าคุณไม่ปรับปรุงพัฒนา ปล่อยให้มันเก่าปล่อยให้มันเสื่อมโทรมอะฟ้าผ่ามันก็เอาไม่อยู่ไงมันก็พังลงมาไง แต่ถ้าคุณดูแลเอาใจใส่ตัวเองเห็นไหมล่ะว่าสี่ดาบ The Tower สามไม้อะไพ่บอกว่าให้ดูแลตัวเอง ถึงแม้ว่ามันจะผิดหวังมันจะพลาดไปแล้วคุณกลับมาดูแลตัวเองกลับมาพัฒนาตัวเองแล้วเริ่มออกเดินทางใหม่ เออรู้และเข้าใจแล้วอย่างนี้เป็นต้น นะเราจะได้มีความลึกซึ้งอีกคือรู้แล้วแหละว่ามันมีมือที่สามรู้แล้วมันแยกทางไปแต่เราไม่ต้องไปขยี้ ไม่ต้องไปขยี้มากเพราะบางทีมันทำให้รู้สึกเจ็บปวดใจ แต่เรามาบอกที่ว่าเออวิธีแก้ของคุณนะคุณต้องทำแบบนี้นะ แล้วมันจะดีขึ้น ดีขึ้นไหมดูไปที่สี่เดี๋ยวเราก็รู้ มันดีขึ้นดิเพราะสามเหรียญมีคนมาจีบไง สามไม้ คุณกำลังมองไปที่ไกลๆคุณมีสัมภาระคุณเตรียมตัวแต่งตัวสวยๆคุณไปออกไปจากจุดนี้เลยเพราะว่าอะไรเดี๋ยวมันจะมีคนมาจีบแล้วไง เออ นอนคิดทบนี่ไงผมจะอธิบายให้ฟัง นอนคิดทบทวนถึงเรื่องราวที่ผ่านมา The Tower ฉันตัดใจแล้วพังมาเลยนะความรู้สึกที่เกี่ยวข้องกับ คนนั้นคนนี้คนเก่าเราไม่นึกถึงแล้วไง ความรู้สึกมันได้พังทลายไปแล้ว คำว่าความรู้สึกคืออะไรเราไม่นึกถึงเขาแล้ว เข้าใจป่ะเราลืมเขาไปหมดแล้ว เราให้อภัยตัวเองแล้วมันคือสิ่งที่เราสร้างมาอีโก้ จิตสำนึกเรื่องของอยากได้อยากมีหรือว่าอะไรที่เกี่ยวกับความหลังครั้งเก่ากับเขาอ่ะมันถูกลบ format ไปหมดแล้ว ใช้คำนี้ได้ไหม เพราะเราคิดทบทวนแล้วว่าเออที่ผ่านมามันเจ็บปวดเราจึง format format ความทรงจำนี้ทิ้งไปซะมันไม่ดีเราก็ไม่เอา ความรู้สึกที่ตั้งแง่ความรู้สึกที่เราเคยเทิดทูนกับคนคนนี้มันพังทลายไปแล้ว เราเริ่มที่จะสร้างความรู้สึกใหม่ The Tower นักเรียนนักศึกษาต้องเข้าใจ The Tower ให้ดีนะ จริงๆมันเป็นเรื่องของความรู้สึก เราสร้างความรู้สึกนี้ขึ้นมาแล้วเราก็พังทลายความรู้สึกนี้แล้วเราก็สร้างความรู้สึกใหม่ เราเคยมีความรู้สึกดีๆกับคนเก่าแต่คนเก่ามันทำให้เราเจ็บปวดใจเราก็เลยทำลายความรู้สึกนั้นไปซะ เพื่อเราจะได้ไม่ต้องจำไม่ต้องไปฝังใจไม่ต้องไปอะไรกับมันแล้วแล้วเราก็มาสร้างความรู้สึกใหม่ เตรียมพร้อมออกเดินทางหัวใจเราต้องไปต่อตัวเราต้องไปต่อความรักเราต้องไปต่อ ถามว่าแล้วไปต่อเป็นยังไงมันก็ได้เจอไงมีคนเข้ามาคุยมีคนเข้ามาหามีคนเข้าแชทมาทัก เข้าใจไหมแต่ถ้าคุณไม่เตรียมพร้อม ถ้าคุณไม่เตรียมพร้อมเวลาเจอคนใหม่ที่ดีกว่า คนใหม่เขาจะรู้สึกยังไงเขาจะไม่แฟร์เขาจะรู้สึกว่าคุณไม่แฟร์กับเขาอะเขานำรักบริสุทธิ์มาให้แต่คุณยังมีอะไรที่ฝังจิตฝังใจแล้วคุณก็มาปะปนผสมปนเปกันหมด แล้วมันความรักใหม่มันจะพัฒนาไปได้ยังไงในเมื่อถ้าคุณไม่ลืมความรักเก่า อันนี้เราพูดถึงตามหลักความเป็นจริงนะ ตามหลักความเป็นจริงเราดูกันจริงๆคนใหม่เขาก็อยากได้คุณเป็นนิวใหม่เป็นคนใหม่ที่ไม่ใช่คบกันแล้วแล้วคุณก็พูดถึงคนเก่า ไม่มีใครยอมไม่มีใครเขาเอา ต่อให้คบกันแล้วเนี่ยคนเก่าคนนั้นเขาเป็นอย่างนี้เขาเคยทำไอ้นี่ให้ฉันนะ เนี่ยพอเทียบกับคุณแล้วคนเก่าเขายังเอาใจมากกว่าอะไรเงี้ยเพราะถ้าพูดอย่างเงี้ยมันก็พังไง นึกออกไหม The Tower มันจึงขึ้นมาในใบตำแหน่งที่สองบอกให้คุณล้มล้างเลิก format กับคนเก่าไปเสียให้หมด อ่า เข้าใจไหมก่อนหน้าสี่ดาบคือสามดาบเพิ่งผิดหวังอกหักเสียใจมาตอนนี้กำลังคิดทบทวนคิดได้แล้ว คิดได้แล้วนอนคิดทบทวนคิดได้แล้วก็เลย ทำลายความรู้สึกนั้นไปเสียถึงแม้ว่าจะเป็นความทรงจำที่ดีโอเคแหละเราก็เก็บไว้ลึกๆในใจหน่อยซ่อนไว้ลึกๆหน่อยไม่ต้องพูดถึงอะไรที่ไม่ดีไม่ดี ล้างมันไปให้หมดแล้วไม่ต้องไปพูดถึงอีกแล้วนะ เออโอกาสที่จะได้พบเจอกับคนใหม่หนทาง ที่อยู่ข้างหน้านี้จะมีโอกาสได้พบเจอคนใหม่ ไม่รู้วันไหนละไม่รู้วันไหนพบเจอแต่สามไม้เตรียมตั้งท่ารอไว้เลยเขากำลังเดินทางมา คนใหม่กำลังเดินทางมาแล้วเขาจะมาคุยกับคุณคุณเตรียมตัวให้พร้อม อืม เนี่ยความรักก็จะเป็นลักษณะเช่นนี้แหละ แต่ถ้าเรายังอะไรอาวรณ์ยังตัดของเก่าไม่ได้ของใหม่มันก็เข้ามาไม่ได้ต่อให้คุณมีโชคทางความรักได้มหาเศรษฐีได้คนร่ำรวยแต่ด้วยความว่าใจเราไม่พร้อมมันมืดบอด ต่อให้เขาเป็นมหาเศรษฐีจำแรงแปลงร่างมาเราก็แยกไม่ออกหรอกแยกแยะไม่ออกหรอกเราก็เสียของดีๆไป ใช่ป่ะหลายคนหลายท่านเนี่ย The Tower บางทีมันเราไม่เข้าใจเลย The Tower อืม บอกว่าเออรักพังทลายรักพังทลายแต่ไม่ใช่หรอก มันพังของมันมาตั้งนานแล้วมันพังตั้งแต่เราไม่ได้ปรับปรุงอะไรของเราแล้ว นะ The Tower คือทำลายความรู้สึกเก่าๆแล้วเรามาฟูมฟักมาเริ่มต้นสร้างหอคอยใหม่มาเริ่มต้นสร้างความรู้สึกใหม่เพื่อรอรับ คนดีๆที่จะเข้ามาหาเรา The Tower มันเป็นไพ่ที่ดีอย่างหนึ่งคือ หมดเวรหมดกรรม ผมใช้คำว่าหมดเวรหมดกรรมเพราะเราไม่ต้องทนอยู่กับสิ่งที่มันเก่าๆจำเจไม่ต้องไปอยู่ในหอคอยที่มันคร่ำครึสกปรกโสมม เออมันไม่ modern มันไม่มันไม่เหมาะสมกับเราอ่ะ มันถึงพังทลายลงมาไง แต่หอคอยใหม่กำลังรอเราอยู่เป็นหอคอยที่เหมาะสมกว่าทำเลดีกว่า สังเกตว่าหอคอยอ่ะบรรยากาศ background เป็นกลางคืน คุณไม่คิดว่าคุณจะตื่นเช้าหน่อยเพื่อไปรอเขาเหรอ หอคอยพังตอนกลางคืนไม่สภาพแวดล้อมเป็นกลางคืนดำมืดเลยใช่ไหม พังก็พังไป พังก็พังไป คุณเข้าใจก่อนพังก็พังไปแล้วคุณก็เดี๋ยวมาสร้างใหม่นี่ไงหอบผ้าหอบผ่อนมายืนรอแต่เช้าเลยมารออะไรล่ะมารอคนนี่เขาจะเข้ามาจีบอยู่แล้ว เตรียมรอไว้เลย นี่แหละเป็นแบบนี้แหละ แต่ถ้าบอกว่าโอ้ย ถ้าเราพยากรณ์บอกว่า มีมือที่สามนะ มันแล้วไงมีมือที่สามไงมันก็มุฟออนไม่ได้ใช่ปะมันก็ยังยังอยู่ในวังวนนี้ใช่ไหม ตอบว่าใช่ มันยิ่งไปยิ่งดูไพ่ยิ่งขยี้ดูไปยิ่งขยี้ซึ่งบางครั้งมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรแต่ถ้าเราปรับเปลี่ยนมุมมองในการอ่านนะนักเรียนนักศึกษานะครับปรับเปลี่ยนมุมมองในการอ่านใหม่แล้วเราใส่แนวทางเข้าไปว่าเออไอ้ที่ถูกที่ควรมันคืออะไรแล้วแนวทางเขาจะเป็นยังไงซึ่งไพ่สี่ใบเนี้ยบอกว่า เฮ้ยเดี๋ยวคุณจะเจอคนใหม่นะรีบๆเร็วๆเลยไปแต่งหน้าทำผมไปไดผมรอเลย ใช่ป่ะ ถ้าเป็นผู้ชายคุณไปฟิตหุ่นเลยคุณไปทั้งคุณเอาเวลาไปฟิตเนสไปสร้างกล้ามหน้าท้องเลย เออไปขัดสีฉวีวรรณทำหน้าหล่อๆเลยรอไว้เลย สามเหรียญเดี๋ยวคนเขามาจีบแน่นอน ใช่ป่ะ น่ะมันต้องเป็นอย่างนั้นเราอย่าไปจมอยู่กับความรักความรักมันเป็นสิ่งบริสุทธิ์ความรักมันเป็นของดีอ่ะ อืมแต่ถ้าเราเจอความรักบูดบูดอะไรบูดบูดเราอย่าไปกินมัน เราก็เปลี่ยนจานใหม่ไปหาที่ใหม่ซะเราไม่ต้องไปติดอกติดใจไม่ต้องเอาข้าวบูดมาใส่กระเป๋าแล้วก็พกติดตัวไปด้วยไม่ใช่ ทำตัวเราให้ใหม่ มันยังมีของดีรอเราอยู่ข้างหน้าเพียงแต่ว่าเรามองไม่เห็นพอเรามองไม่เห็นเราก็ไม่รู้จะไปยึดอะไรจะไปเอาอะไรกับมันตรงนั้น แต่ถ้าเรามั่นใจในตัวเอง ถ้าเรามั่นใจในตัวเอง ถ้าเราเดี๋ยวขอกินน้ำแป๊บนึง ถ้าเรามั่นใจในตัวเองมั่นใจในความเป็นเรา เราจะสร้างหอคอยอีกอีกสักหอคอยก็ได้ อืม แต่เชื่อว่าเนี่ยคุณจะมีหอคอยสุดท้ายแล้วล่ะเพราะว่าสามเหรียญเนี่ยเขาเข้ามาจีบละ เดี๋ยวจะมีการพัฒนาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะฉะนั้น สามไม้สี่ไม้อะไรก็ว่ากันไปก็มันก็มีเรื่องราวที่ต้องเดินทางของแต่ละคนสุขทุกข์บ้างดีบ้างเพียงแต่เราว่าถ้าเราเข้าใจบริบทของความรัก รู้ว่าความรักมันก็เป็นแบบนี้แหละ มันไม่มีอะไรมั่นคงหรอก มันไม่มีอะไรแน่นอนหรอกเพียงแต่ว่าเราอยู่แล้วเรามีความสุขไปกับมัน แค่นั้นก็เพียงพอแล้วชีวิต นะครับผมขอให้เตรียมตัวรอนะครับราศีกันย์นะครับมีโชคแน่นอนจากคนรักได้เจอคนที่ดีแน่นอนครับรับประกันได้เลย จบแล้วนะขอให้ไพ่ทาโร่เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดสำหรับคุณนะครับ ใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่ อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้หรือ อยากเรียนรู้ความหมายของไพ่มาปรึกษาได้นะครับเดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ